บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราเกิดมาในโลกนี้ ก็ไม่ได้นำอะไรติดตัวมาเลย มีแต่บุญและบาป ที่มาในลักษณะ ต่างๆกัน เพราะเป็นผลที่สืบเนื่อง มาจากการกระทำในอดีต และเมื่อถึงคราวจะหลับตาลาจากโลกนี้ไป เราก็ไม่สามารถนำเอาสิ่งใดติดตัวไปได้ นอกจากบุญและบาป ที่เราได้ทำเอาไว้ในขณะ ที่มีกายมนุษย์นี้อยู่เท่านั้น ถ้าทำบาปก็มีความทุกข์ทรมานเป็นผล ทำบุญ ก็มีความสุขเป็นผลเป็นกำไรชีวิต สิ่งอะไรก็ตามที่เราเคยทำเอาไว้ จะส่งผลเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เพราะวิบากกรรมน่ะเป็นเรื่องที่อยู่ฉากหลัง เราน่ะไม่สามารถ นึกคิดด้นเดาได้ว่า จะส่งผลเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น อย่าได้ปล่อยตัว ปล่อยใจไปทำในสิ่ง ที่เป็นบาปอกุศล ควรประกอบแต่กุศลกรรมเอาไว้มากๆ วิบากกรรมก็จะได้ส่งผลเป็นกำไรชีวิต ให้เราได้ประสบความสุข และความสำเร็จไปทุกภพทุกชาติ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลีที่ปรากฏ ในอภิชมานเปตวัตถุว่า ความสุขในโลกนี้ และในปรโลก ย่อมไม่มีแก่เหล่าชนผู้ไม่ทำบุญ ความสุขในโลกนี้และโลกหน้า ย่อมมีเฉพาะแก่เหล่าชนผู้ทำบุญไว้ ผู้ปรารถนาความเป็นสหาย แห่งเทวดา ชาวไตรทศเทพ พึงทำบุญกุศลไว้ให้มาก เพราะว่า ผู้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมบันเทิงใจ อยู่ในสวรรค์ เรียบพร้อมไปด้วยโภคสมบัติ มนุษย์เป็นจำนวนมาก ได้ตั้งหน้าตั้งตา สั่งสมทรัพย์สินเงินทอง จนกลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีก็มี บางคนชอบสั่งสมของเก่า สั่งสมภาพวาดชนิดต่างๆบ้าง บางทีก็สะสมสแตมป์หรือสะสมสิ่งอื่นๆมากมาย ตามแต่รสนิยมความพอใจ ทำให้ได้รับการชื่นชม ยกย่องกันไปทั่วโลก จะสั่งสมอะไรกันก็ตาม แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่เราควรสั่งสมกันเอาไว้มากๆเพราะยิ่งสั่งสมมากเพียงไร ก็ยิ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อเรามากเท่านั้น สิ่งนั้นก็คือบุญ เพราะบุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ของความสุข และความสำเร็จทุกอย่าง บุญจะคอยอำนวยสุขให้กับตัวเรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้ที่เกิดมาแล้ว ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลให้กับตนเอง มัวสั่งสมแต่สิ่งที่ไร้สาระ หรือมัวประมาท สั่งสมแต่บาปอกุศลเอาไว้ นับว่าเป็นชีวิตที่น่าเสียดายมากทีเดียว เพราะ ถ้าผ่านชีวิตของความเป็นมนุษย์ไปแล้ว จะกลับมาสั่งสมบุญกันใหม่นั้นมันก็ยาก เหมือนในสมัยอดีต ในกรุงพาราณสี ได้มีนายพรานคนหนึ่ง อยู่ในหมู่บ้าน จุนทัตถิละ เป็นคนชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ได้ทำกรรมปาณาติบาตเอาไว้มาก ไม่เคยทำบุญกุศลอะไรเลย ตื่นเช้า จนกระทั่งเข้านอน คิดแต่เรื่องการเข่นฆ่าสัตว์ เพื่อนำมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว ชีวิตจึงเวียนวนอยู่ กับการทำปาณาติบาตเรื่อยมา เมื่อนิพพานเสียชีวิตลง บาปนั้นก็บีบคั้น ให้ไปบังเกิดเป็นเปรต เนื่องจากไม่เคยให้ทานเลย จึงเป็นเปรตที่ไม่มีข้าว และน้ำ แม้แต่ในความฝัน เปรตตนนี้น่ะนึกถึงมนุษย์ที่เคยเป็นญาติกันมาในสมัยก่อน จึงตั้งใจว่า จะเดินทางไปหาญาติเพื่อขอส่วนบุญ แต่เนื่องจากว่า เส้นทางไปสู่บ้านของหมู่ญาตินั้น มีทางเดียวเท่านั้นคือ จะต้องเดินทวนกระแส แม่น้ำคงคาขึ้นไปเรื่อยๆในสมัยนั้น อำมาตย์ของพระเจ้าพิมพิสาร ชื่อว่าโกริยะ ได้รับมอบหมายให้ไปปราบหัวเมือง ซึ่งต้องการแยกตัวออกไปเป็นเอกราช เมื่อได้ชัยชนะกลับมา ก็ได้ส่งพลบริวาร มีพลช้าง และพลม้าให้ไปทางบก ส่วนตนเองพร้อมด้วยบริวารเหล่าทหารจำนวนหนึ่ง มาทางเรือ ตามกระแสแม่น้ำคงคา ขณะที่ล่องเรืออยู่กลางแม่น้ำอยู่นั้น ก็เห็นเปรตตัวสูงใหญ่เท่าลำตาล กำลังเดินทวนกระแสน้ำมา จึงได้ถามเปรตว่า ท่านจะเดินทางไปที่ไหน เปรตบอกว่า จะไปรับส่วนบุญจากญาติในหมู่บ้าน จุนทัตถิละ ท่านอำมาตย์เป็นผู้ฉลาด รู้วิธีที่จะช่วยเปรตตนนี้ จึงให้หยุดเรืออยู่ริมแม่น้ำ ได้ให้ข้าวสตู และคู่ผ้าสีเหลืองแก่ช่างตัดผม ซึ่งเป็นอุบาสกที่เดินทางร่วมกันมา ทันทีที่อุบาสกรับผ้าและข้าวศัตรู มาบริโภค ผ้านุ่งผ้าห่มก็ปรากฏแก่เปรตทันที จากที่เคยมีรูปร่างผอมโซ หิวโหย ก็เอิบอิ่มไปด้วยข้าวทิพย์ ที่โกริยะอุทิศให้ เปรตได้นุ่งห่มผ้าเนื้อดี ทัดทรงดอกไม้ ตกแต่งร่างกายด้วยอาภรณ์ ที่สวยงามเป็นพิเศษ โกริยะมหามาตย์ เห็นอานุภาพบุญที่เกิดขึ้น แก่เปรต ทันตาเห็นเช่นนั้น ก็เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึง ตั้งใจจะไปถวายสังฆทานกับภิกษุสงฆ์ เปรตจะได้บุญกุศลมากยิ่งขึ้น เช้าวันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ ทรงเห็นว่า มหาชนจะได้ไปสวรรค์นิพพาน เพราะปรารภเปรตตนนั้น จึงได้เสด็จมาทาอากาศ ประทับยืนที่ฝั่งแม่น้ำคงคา โกริยมหามาตย์ ได้เข้าไปกราบนิมนต์พระพุทธองค์ ให้เสด็จไปเสวยพระกายาหารที่บ้าน พร้อมกับกราบทูล เรื่องราวที่ตนได้ไปพบเปรตกลางแม่น้ำคงคา ให้พระองค์ทรงทราบ พระบรมศาสดาทรงพระดำริว่า ขอภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จงมาประชุมกัน ทันใดนั้น ภิกษุสงฆ์ผู้มีอานุภาพ ก็พร้อมใจกันเหาะ มาเฝ้าพระพุทธองค์ โดยฤทธานุภาพของตัวเอง มหาชนเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูป เสด็จมาจากเมืองพาราณสี ก็พากันแตกตื่น ดีอกดีใจ รีบพากันมาเข้าเฝ้า เพื่อจะได้ฟังพระธรรมเทศนา มหามาตย์เห็นดังนั้น ก็มีจิตเลื่อมใสศรัทธามาก ได้อังคาสภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำด้วยอาหารหวานคาวอันประณีต เมื่อภิกษุสงฆ์ฉันเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ใช้อิทธาภิสังขาร โดยบันดาลให้เปรตทุกหมู่เหล่า ที่อยู่ในบริเวณนั้น ให้มาปรากฏแก่มหามาตย์ และมหาชนได้เห็นด้วยตาเนื้อ ในจำนวนเปรตเหล่านั้น บางพวกนุ่งท่อนผ้าเก่าขาดวิ่น บางพวกเอาผมของตนเอง ปิดอวัยวะที่น่าละอาย บางพวกเปลือยกาย มีรูปเหมือนปีศาจ ถูกความหิวกระหาย ครอบงำ ไร้เรี่ยวแรง มีหนังหุ้มกระดูก เที่ยวหมุนเคว้งไปมา ไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ก็ล้มลง เปรตบางพวก นุ่งผ้าขี้ริ้วขาดลุ่งลิ่ง บางพวกผมยาวสยาย เที่ยวแสวงหาอาหาร เมื่อหาไม่ได้ก็นอนกลิ้งเกลือกบนพื้นดิน ร้องไห้ร่ำไรว่า พวกเรานั้นไม่ได้ทำกุศลไว้ในกาลก่อน จึงได้ถูกความหิวกระหายนี่คุกคาม ดุจถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา เปรตแต่ละตนได้สารภาพบาป ให้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า และมหาชน ที่มาประชุมกันได้ทราบว่า เมื่อก่อน ตนได้ไปทำกรรมอันลามก แม้เป็นผู้มีสมบัติในตระกูลมากมาย แต่ก็ไม่ทำที่พึ่งแก่ตนเอง ข้าวและน้ำมีมากมาย แต่ก็ไม่ทำการแจกจ่ายให้ทาน และไม่ได้ให้อะไร ในบรรพชิตผู้ปฏิบัติชอบ เปรตตนหนึ่งบอกว่า ถ้าจุติจากเปรตนี้แล้ว จะไปเกิดในตระกูลอันต่ำช้าเลวทราม คือตระกูลนายพราน ตระกูลคนจัณฑาล ตระกูลคนกำพร้า นี่ก็เป็นคติของคนตระหนี่ ส่วนทายกผู้ได้ทำกุศลไว้ในชาติก่อน ปราศจากความตระหนี่ ย่อมทำสวรรค์ให้บริบูรณ์ และย่อมทำสวนนันทวันให้สว่างไสว รื่นรมย์อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ในเวชยันต์ปราสาท ครั้นจุติจากเทวโลกแล้ว ย่อมเกิดในตระกูลสูง มีโภคะมาก คือในตระกูลของเศรษฐี มีปราสาทราชมณเฑียร มีบัลลังก์ ลาดด้วยผ้าเนื้อดี มีเหล่าบุรุษสตรี คอยรับใช้ใกล้ชิด ในเวลาเป็นทารก ก็ทัดทรงดอกไม้ ตกแต่งร่างกาย มีหมู่ญาติพี่เลี้ยงนางนม ผลัดกันดูแล ไม่ต้องลงสู่พื้นดิน ได้รับการบำรุงให้ได้รับความสุข ทั้งเช้าและเย็น เมื่อพวกเปรตได้พูดถึงบุพกรรมของตนเอง ให้มหาชนได้ยินกันทั่วแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแสดงธรรมให้มหาชน รักในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้มีหมู่สัตว์ 84,000 ได้บรรลุธรรมาภิสมัย เป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลน เป็นผู้ไม่ประมาท ได้พร้อมใจกันถวายมหาสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์500 รูป มีพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นประธานตลอด7 วัน ทำให้มหาชน ได้สุขสมบัติ ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในเทวโลก กันมากมายนับไม่ถ้วน เห็นไหมจ๊ะ ว่าคนตระหนี่น่ะไปเทวโลกไม่ได้ เพราะไม่มีเสบียงบุญพอที่จะนำพาไปสู่สวรรค์ ทิพยสมบัติทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเทวโลก ก็ต้องอาศัยการประกอบเหตุ บนโลกมนุษย์นี้ทั้งสิ้น เมื่อทำแต่บาปอกุศลอย่างเดียว กระแสของความตระหนี่และบาปอกุศล ที่ทำเอาไว้นะ จะดึงดูดให้ไปสู่ภพภูมิที่ต่ำได้อัตภาพของเปรตซึ่งเป็นอบายภูมิ อบายภูมิก็คือดินแดนที่ปราศจาก ความเจริญ คือ จะพัฒนาอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีการทำบุญเหมือนโลกมนุษย์ เสวยแต่วิบากกรรมอันเผ็ดร้อนอย่างเดียว จนกว่าวิบากนั้น จะหมดสิ้นไป เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนหมั่นสั่งสมบุญกันเป็นประจำ ใครที่มาขัดขวาง หรือมาห้ามเราไม่ให้ทำบุญนั้น แสดงว่าเขานั้นไม่ได้อยากไปสวรรค์ เขายังไม่รู้ว่าโทษของความตระหนี่ว่ามีวิบาก อันเผ็ดร้อนเพียงไร คนพาลเหล่านั้น ไม่สรรเสริญการให้ทาน แต่เราเป็นนักปราชญ์บัณฑิต เป็นนักสร้างบารมี เรารู้คุณค่าของบุญ ก็ต้องสั่งสมบุญให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ฝึกใจนะให้หยุดนิ่งทุกวัน จนกว่าจะได้ที่พึ่งภายใน คือ ได้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ